Boll. Som här till exempel. Perfekt.
สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีพี่น้องปองไปสุผู้สุคนนะคะ ออกมาย่าง หลังกินข้าวแล้วจ้าพี่น้อง ออกมาเดินออกกำลังกายนะคะ ออกมาเดินนะคะ ออกมาเดินออกกำลังกาย โอ้บ่ได้เอาขาก่ล่องมา
ไม หน้าจอใหญ่กับเปลือก
หนาเมเฮอยู่ <laughs> หนาผู้ให้บ่ได้เอาขากล่องมา โอ้ยลืม ลืมข้าวลืม ไปนะคะ มาเดินออกกำลังกายกัน กินข้าวอิ่มบ่มีหยังเฮ็ดก็เลยชวนออกมาย่าง ออกมาเดิน <coughs> แถวริมน้ำใกล้ๆเฮือนนะคะพี่น้อง
ว่าสายตา มันหลอกกันไม่ได้ ไปเร็วๆ walking fast โอ้โหกลโอ้โหสาย เออสาย <laughs> ซ้ายขวาซ้าย ซ้ายซ้ายขวา Jaha, fiska. Fiskarna eller?
Ja, de har skrivit en massa om fisken i Edsviken och då kan man logga in där via den där, vad heter de där figurerna?
Det, jaha, det är ska, QR-kod.
QR-kod, så.
ไปเทิงปะก็อุบแองติง
Ja, visst.
กินข้าวปอน โอ้ยเศร้าแหบแหบ แต่มันสิมืดนี่เด้เนาะ
แม่น โอ้หมด
แม่น้ำตรงนี้แหละค่ะแม่น้ำที่เป็นแม่น้ำแข็งพี่น้อง แม่น้ำแข็งกลายเป็นแม่น้ำให้เราเล่นแล้วนะคะ หน้าหนาวก็เป็นแม่น้ำแข็งให้เรา
เอ้าฝนตกใส่
เดินเล่น พอมาหน้าร้อนก็เป็นแม่น้ำให้เราได้ว่ายน้ำนะคะ ให้เราได้ว่ายน้ำ เล่น ได้มาตกปลา นะคะ นี่ราคาแม่น้ำแถวบ้านแม่น้ำแข็ง เบิ่งเอานะคะแม่น้ำทางแม่น้ำเป็นแม่น้ำแข็ง หนาวเย็นแค่ไหนนะคะ ดูท้องฟ้า ตอนนี้ก็ประมาณจักทุ่มลง
18 25
6 โมงกว่านะคะตอนนี้6 โมงกว่า มันก็มืดมืดครึมๆเหมือนฝนจะตกนะคะพี่น้อง <coughs> เหมือนฝนจะตกนะคะเดินระวังเลยเด้อนะ เอานะฝนมาแล้วลงเม็ดแล้วค่ะพี่น้องเอ้ยคันว่าฝนตกตกมาแห้งๆนะเฮ้ย อย่ามาลอกปอกแปกไรเถอะ ไหนพูดนี่ป้าป้า
ฮัลโหล
Vad heter den?
Ingen aning, hör du.
Jättefin.
Ja.
Hur många godis har du? Tog du mig hemifrån dessutom?
Jag kan ju säga så här mycket att det är inte 14 kvar nu.
Hälften av 14 då.
Mm.
Eller?
Ja.
Hälften av 14 eller?
Ja.
Luktar också.
Mm. Det är en sån som sprider sig väldigt lätt.
Ja, men det är fin.
Har du inte sån här bok hemma?
Man ska passa sig för sånt här.